สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาทีวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามประทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ภิรมย์กมลรัตนกุลนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยศาสตราจารย์ดรบัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะเฝ้าถวายสักการะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และถวายปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตขออภัยครับปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในโอกาสที่สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีมติเป็นเอกฉันท์ขอประทานถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยทรงมีพระคุณลักษณะที่เพียบพร้อมด้วยความเป็นครูนักวิชาการการศึกษานักบริหารการศึกษาและนักพัฒนาการศึกษาอาทิด้านการศึกษาทรงเป็นอาจารย์ประจำสภาการศึกษามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและทรงสอนธรรมคดีแก่นักเรียนและพระภิกษุสามเณรทั้งในโรงเรียนและสำนักเรียนวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามด้วยทรงตั้งพระทัยให้เยาวชนได้เข้าใจในธรรมะ ด้านนักวิชาการการศึกษาส่งพระนิพนธ์บทความและพระคติธรรมทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศประทานแก่พุทธศาสนิกชนเป็นประจำและด้านการบริหารการศึกษาทรงเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้ากองวิชาการซึ่งเทียบเท่าตำแหน่งรองอธิการบดีและปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยทรงส่งเสริมการอบรมทางพระพุทธศาสนาให้เกิดมีขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศนอกจากนี้ทรงสนับสนุนให้วัดเป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชนทุกเพศทุกวัย
โครงการก่อสร้างทำนบดินบ้านไซนองสองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีช่วยให้ราษฎรบ้านไซนองมีน้ำใช้สำหรับทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคเพียงพอตลอดทั้งปี
น้ำถือเป็นปัจจัยหลักสำคัญในการดำรงชีพ ทั้งในด้านการทำการเกษตรและอุปโภคบริโภค ราษฎรบ้านไซนอง หมู่ที่ สิบห้า ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี จึงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกา ขอพระราชทานโครงการด้านการพัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มเติมอีกหนึ่งแห่ง เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำก่อเกิดเป็นโครงการก่อสร้างทำนบดินบ้านไซนองสอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยกรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามารถเพิ่มปริมาณเก็บกักน้ำในพื้นที่ได้ถึง ห้าหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตร ในช่วงหน้าแล้งสามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้า ไร่ ที่ผ่านมาองคมนตรีได้ไปติดตามขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎร
ได้ข้อคิดอยู่ประเด็นหนึ่งว่า คงจะต้องสืบสาน พระราชดำริของพระองค์ในเรื่องของการต่อยอด ที่นี่เราคงจะสามารถที่จะทำให้เป็นเป็นกลุ่มระบบของชลประทาน ข้างล่างต่อจากนี้ไปเนี่ย ลงไปที่คลอง ลำตะโนด ลำตะโนดซึ่งไปรวมกับไซนองหนึ่งไซนองหนึ่งอยู่ข้างบนนี่ครับแล้วก็มามารวมกันอยู่ข้างล่าง ก็สามารถที่จะสร้าง สร้างฝายสร้างอะไรต่างๆได้อีกนะครับและถึงแม้แต่ตรงนี้เองเนี่ย น้ำเราจะเห็นว่า มีมีเกือบตลอดเวลา จนถึงปัจจุบัน
นับตั้งแต่การก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จ สามารถเอื้อประโยชน์ให้กับราษฎรในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ทั้งในด้านการคมนาคมที่สะดวกขึ้น การมีแหล่งเก็บกักน้ำไว้ใช้สำหรับทำการเกษตร และอุปโภคบริโภคเพียงพอตลอดทั้งปี ช่วยสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ ทั้งยังทำให้เกษตรกรมีผลผลิตและรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายทุเรียน ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
พระองค์ท่านรัชกาลที่สิบ ท่านทรง พระราชทาน เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็เลย ตัวนี้เป็นอะไรก่อเกิดประโยชน์ความชุ่มชื้นในพื้นที่ ตอบโจทย์ตรงที่ว่ามีอะไรให้น้ำ เพิ่มขึ้นในพื้นที่ชุมชนก็ทำให้ ชาวบ้าน อยู่ดีมีสุขกันก็ สภาพปัญหา การอยู่ใช้ชีวิตก็ดีขึ้นฮะ
รูปแบบศิลปะพระราชนิยม